สวัสดีจ้า สาวสาสิมาตำแบล็คเบอรี่เด้อค่ะพี่น้องจ้า ไปเก็บมาเมื่อกี้นี่ค่ะพี่น้อง สาวสาบ่ได้ตำให้เบิ่งเด้อค่ะ มารอตอนตำเสร็จแล้วเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้อง นี่ มากินตำเมี่ยง สาวสาไปเก็บมาใหม่ๆเลยจ้ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ เพิ่งมาถึงก็มาตำเลยจ้ะพี่น้อง มา แก้แดดค่ะพี่น้อง ผลสุกก็มีค่ะ มา มา แซ่บๆ คล้ายๆตำมะยมค่ะพี่น้อง ตัวแซ่บ ใส่น้ำปลาร้า กินแล้วสิจามเด้อจ้ะพี่น้อง สิจามคล้ายๆตำกล้วยค่ะ อยู่นี่ฮ้อนหลายค่ะพี่น้อง หาแนวแก้แดดค่ะ แซ่บอีหลี ใส่น้ำตาล ใส่ผงนัวค่ะ น้ำปลาร้า มาจ้ะ เผ็ดดีขนาดพี่น้อง ขายตำมะยมค่ะ อร่อย แซ่บ แซ่บแฮง เรียกเหงื่อได้เลยค่ะพี่น้องจ้า เข้ากันกับอากาศร้อนๆ อยู่นี่จ้ะ 30 องศาค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ รอพี่น้องให้หิวนำค่ะพี่น้องจ้า เอาละเด้อค่ะพี่น้อง กินไปสิจามไปค่ะ สาวสาขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะ ลองเบิ่งเด้อค่ะ แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บอีหลี โอ้ย ขอโทษขออภัย แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้อง สวัสดีค่ะ หากกินผิดพลาดประการใดหรือว่าบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า